สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำเมนูต้มยำขาหมูนะคะ ก็ทำแบบง่ายๆค่ะไม่มีอะไรมากมายนะคะเครื่องปรุงก็ตามที่เราหาได้ในครัวเราเลยค่ะเครื่องปรุงแล้วก็ส่วนผสมก็จะมี ดังนี้นะคะที่เราใช้วันนี้ก็มีขาหมูค่ะเดี๋ยวเราจะไปล้างทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็ดอกกระหล่ำค่ะวันนี้เราใช้ดอกกระหล่ำแทนเห็ดนะคะบางท่านจะใส่เห็ดก็ตามชอบเลยค่ะอันนี้ก็พริกแห้งนะคะแล้วก็ข่าค่ะข่าเราเป็นข่าแช่แข็งมานะคะเราหั่นเป็นแว่นไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็ผักค่ะจะมีมะนาวต้นหอม ผักชี มะเขือเทศ ผักชีฝรั่งนะคะผักชีฝรั่งก็มีนิดหน่อยค่ะได้ไม่เยอะค่ะแล้วก็ขึ้นช่ายใบมะกรูดนะคะเราเด็ดมาจากต้นเราตะไคร้ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็เกลือน้ำปลาน้ำพริกเผานะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะรสดีน้ำตาลค่ะก็เครื่องปรุงโดยทั่วๆไปตามนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราเอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟเราให้เขาเดือดนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะทำการลวก ตัวขาหมูก่อนนะคะเพื่อจะขจัดกลิ่นคาวออกนะคะระหว่างที่รอน้ำเดือดเราก็จะมาทอดพริกแห้งนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาทอดกันเลยค่ะเดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บนะจ๊ะ แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาขึ้นค่ะ ตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาขาหมูลงลวกเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะลวกกะ ให้ลวกให้เขาหนังเขาสุกเลยนะคะเป็นสีใสเลยค่ะเดี๋ยวเราค่อยเอาขึ้นนะคะ ค่ะหมูที่เราลวกไว้ก็ได้แล้วนะคะหนังเขาใสแล้วเดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นค่ะ ค่ะหลังจากได้ขึ้นมาแล้วเราก็จะมาล้างน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะล้างน้ำสะอาดนะคะ ที่เราต้องลวกแล้วก็ล้างนี่เพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ ก็จะทำให้กลิ่นคาวของหมูลดลงค่ะนี่นะคะที่เราล้างทำความสะอาดอีกรอบนะคะก็ทีนี้ก็เตรียมไปต้มเลยค่ะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ ตามเหมาะสมนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเดือด เดี๋ยวเราจะใส่ เครื่องปรุงอย่างอื่นนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาเดือด แล้วเราค่อยเอาหมูลงใส่นะคะ ตอนนี้น้ำเราเดือดได้ที่แล้วนะคะ จะใส่หมูที่ลงไปเลยค่ะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆจน เราหมูเรานุ่มนะคะ แล้วเราค่อยมาปรุงรสอีกทีค่ะ ตอนนี้ขาหมูเราก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสค่ะ น้ำตาลค่ะ นิดนึงไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ รสดีค่ะ ก็เอาตามชอบเลยค่ะ น้ำปลานะคะ มะเขือเทศนะคะ ต้นหอมค่ะ ต้นหอมนี่เขาจะสุกช้าเราก็ใส่ลงไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ ดอกกระหล่ำนะคะ ใครมีเห็ดก็ใส่เป็นเห็ดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราต้มไปสักหน่อยให้พอผักสุกค่ะ ผักเขานิ่มค่ะ นิ่มขึ้นมานิดนึงค่ะ ลืมใส่น้ำพริกเผานะคะ เมื่อกี้นี้ลืมใส่ เดี๋ยวเราละลายเขา ละลายในน้ำซุปนี่แหละ จะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ ใส่พริกทอดสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราแบ่งไว้แต่งหน้าด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราต้มให้ผักสุกสักนิดนะคะ แล้วเราค่อยมาเติมความเปรี้ยวค่ะ ความเปรี้ยวนี้เราจะใส่ทีหลังนะคะ ใส่ตอนที่เราจะยกลงปิดเตาอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือจะใส่ตอนที่เราจะเสิร์ฟก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ก่อนนี่ความเปรี้ยวเขาจะหายไปนะคะ ความร้อนจะทำให้ความเปรี้ยวลดลงค่ะ ตอนนี้ก็ผักเราสลดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดเตาค่ะ แล้วก็เติมน้ำมะนาวค่ะ นี่ก็เปรี้ยวมากน้อยก็ตามชอบนะคะ นี่ลูกครึ่งนะคะมะนาว ถ้าใครชอบเปรี้ยวกว่านี้ก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสกันค่ะ พอดีเลยค่ะ วันนี้เราใส่ลูกครึ่งนะคะ เปรี้ยวพอดีเลยกำลังอร่อยค่ะโรยหน้าด้วยผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ขึ้นช่าย ผักชีต้นหอม ผักชีใบเลื่อยนะคะ ผักชีใบเลื่อยเรามีไม่ค่อยเยอะ เพราะเราใช้ที่เราปลูกเอาที่บ้านนะคะ ที่บ้านมันยังไม่โตเท่าไหร่ มันโดน ตัวทากกิน มันก็เลยได้ไม่ค่อยเยอะค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มยำขาหมูของเรา น่าทานเชียวค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ลองทำทานกันดูค่ะ รับรองอร่อยถูกใจทุกคนค่ะ วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปด้วยคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ